นิทานเรื่องชะตารักข้ามกาลเวลา ณ ใจกลางเมืองเก่าแห่งหนึ่ง กฤษ เด็กหนุ่มวัยอายุ 24 ปี ที่ชื่นชอบการผจญภัย และเรื่องราวลี้ลับ กำลังสำรวจตลาดของเก่า ที่มีของโบราณวางขายมากมาย ดูนี่สิ เหมือนจะมีเครื่องรางโบราณน่ะ กฤษหยิบจี้หินสีดำสนิทขึ้นมาพิจารณา มันสลักลวดลายประหลาด ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เจ้าของร้านขายของเก่า หลีตามองเขา แล้วกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำ ของสิ่งนั้นไม่ใช่ของเล่นนะพ่อหนุ่ม มันมีเรื่องราวของมันเอง ระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ กฤษหัวเราะเบาๆ ผมแค่สนใจเฉยๆครับ ไม่มีอะไรหรอก แต่ทันใดนั้น เมื่อปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับสัญลักษณ์บนจี้หิน ความรู้สึกเย็นวาบก็เล่นผ่านร่างกาย ราวกับสายลมโบราณกำลังโอบล้อมตัวเขา โลกทั้งใบหมุนคว้างไปมา และในชั่วพริบตากฤษก็หายไปจากตลาด เมื่อกฤษลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าเขาเขียวขจี แต่ที่แปลกคือ ทุกสิ่งล้อมรอบตัวแตกต่างไปจากที่เขารู้จัก ต้นไม้สูงใหญ่ บดบังท้องฟ้า ได้มิด และเสียงสัตว์ป่าดังก้องอยู่รอบด้าน นี่มันที่ไหนกัน กฤษพึมพำ พลางเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และใบไม้หนาทึบ ไม่ทันไรเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง กฤษหันกลับไปพบชายหนุ่มในชุดเกราะโบราณ ผู้ถือดาบยาวในมือ เจ้ามาจากที่ใด ชายคนนั้นถามเสียงเข้ม ดวงตาจับจ้องกฤษอย่างระแวดระวัง ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมมาจากที่นี่หรือผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย กฤษพูดอย่างสับสนมึนงง ชายหนุ่มหรี่ตาดู ดูเหมือนเจ้าจะเป็นคนข้างนอก เจ้ามาในเขตอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้ามีเวทมนต์หรือไม่ เวทมนต์เหรอ ไม่ ผมไม่มี เดี๋ยว ที่นี่เป็นอาณาจักรอะไรกันแน่ ผมอยู่ในยุคไหนเนี่ย ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว ที่นี่มันอาณาจักรอโยธยา และปีนี้คือศักราช 1243 กฤษอ้าปากค้าง เป็นไปไม่ได้ ผมย้อนเวลามาจริงๆ หรือว่า ผมฝันไป หลังจากถูกนำตัวไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง กฤษเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตในยุคโบราณ เขาต้องปรับตัวกับการกินอยู่แบบชาวบ้าน การใช้ชีวิตโดยไม่มีเทคโนโลยี และเรียนรู้กฎเกณฑ์ของอาณาจักรแห่งนี้ วันหนึ่ง ขณะที่กฤษกำลังช่วยงานในตลาด เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าสายบัว หญิงสาวชาวบ้านผู้มีใบหน้างดงาม และรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้ามาจากที่ใดกันแน่ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน สายบัวถามพลางยื่นตะกร้าผักให้กฤษช่วยถือ กฤษยิ้มเบาๆ เรื่องมันยาวน่ะ เอาเป็นว่าข้าเป็นคนแปลกถิ่นก็แล้วกันนะ สายบัวหัวเราะเบาๆ เช่นนั้นเจ้าคงต้องเรียนรู้อีกมากเลย หากจะอยู่ที่นี่ ข้ามีงานให้ช่วย เจ้าสนใจหรือไม่ กฤษพยักหน้า แน่นอน ข้ายินดีช่วย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างกฤษกับสายบัว ท่ามกลางอาณาจักรโบราณที่เต็มไปด้วยปริศนา และอันตรายที่รอเขาอยู่ข้างหน้า วันเวลาผ่านไป กฤษและสายบัวสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งสองช่วยเหลือกันในชีวิตประจำวัน กฤษได้เรียนรู้การทำนา หาปลา และการใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน ขณะเดียวกัน สายบัวก็ได้รับรู้ถึงความแปลกใหม่ที่กฤษนำมาติดตัวจากโลกปัจจุบัน เจ้าช่างคิดอะไรแปลกดีนะกฤษ สายบัวกล่าวพลางหัวเราะ ขณะทั้งสองนั่งริมแม่น้ำมองดวงจันทร์ ก็ข้าไม่ได้มาจากที่นี่จริงๆ นี่นา บางครั้งข้าก็อดคิดไม่ได้ว่า หากข้าไม่พบเครื่องรางนั้น ข้าก็คงไม่ได้มาเจอเจ้า กฤษพูดเสียงเบา สายบัวก้มหน้าลงก่อนเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาอบอุ่น แต่ข้าว่ามันเป็นโชคชะตามากกว่านะ ทั้งสองเริ่มมีความรู้สึกดีต่อกันโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่งกฤษรู้สึกถึงพลังประหลาดจากเครื่องรางที่เขาพกติดตัวมา มันเปล่งแสงบูบวาบราวกับเตือนบางอย่าง กฤษเครื่องรางของเจ้ามัน สายบัวร้องขึ้นเมื่อเห็นแสงที่ส่องออกมาจากมือของกฤษ กฤษตกใจไม่แพ้กัน ข้ารู้สึกเหมือนมันจะพาข้ากลับ สายบัวนิ่งไปก่อนจะเอื้อมมือมากุมมือเขาไว้ ข้าไม่อยากให้เจ้าจากไป แสงจากเครื่องรางเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ ล้อมรอบตัวกริด ร่างของเขาเริ่มเบาบางและหลุดลอยไป สายบัวพยายามยื้อเขาไว้ แต่แรงของเครื่องรางนั้นมากเกินไป สายบัว ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่มีวันลืมเจ้ากริดร้องออกมาขณะที่ร่างของเขาค่อยๆหายไป และจากไปในอาณาจักรโบราณ สายบัวน้ำตาคลอเบ้า เอื้อมมือไปหาเขา แต่จับต้องไม่ได้แล้ว ข้าจะรอเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใดก็ตามกริด หลังจากที่กริดกลับมายังยุคปัจจุบัน กริดพยายามดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนคนปกติ แต่หัวใจของเขาไม่เคยลืมสายบัวเลย หญิงสาวจากยุคโบราณ ที่เขารักสุดหัวใจ เขามักจะเผลอวาดรูปของเธอลงในสมุดร่าง หรือแม้แต่ในความฝัน เธอยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่ในตลาด สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง เพราะมันช่างเหมือนกับสายบัว ราวกับเป็นคนคนเดียวกันเลย สายบัว กริดพึมพำออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวคนนั้นหันมามองเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึก กริด ข้าเจอท่านจนได้ กริดแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แต่มันคือความจริง สายบัวมายังยุคปัจจุบันจริงๆ เธอเล่าให้เขาฟังว่า หลังจากที่เขาหายตัวไป เธอรู้ว่าหัวใจของเธอไม่อาจอยู่ได้ โดยปราศจากเขา เธอจึงไปขอร้องเจ้าเมืองที่มีพลังเวทมนต์ ให้ช่วยส่งเธอมายังโลกของกริด แต่มีข้อแลกเปลี่ยนสำคัญ ข้ากลับไปไม่ได้อีกแล้ว สายบัวพูดเสียงแผ่วเบา ข้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อท่าน กริดรู้สึกถึงความเสียสละของเธอ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันปล่อยมือจากเธออีก แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แม่ของกริดได้หาหญิงสาวคนหนึ่งมาให้เขาแต่งงานด้วย หญิงสาวผู้นั้นชื่อกลอยใจ เป็นลูกสาวของครอบครัวที่มีฐานะดี และเป็นคนที่แม่ของกริดหมายมั่นปั้นมือ กริดแม่หวังดีนะ กลอยใจนะเขาเป็นเด็กดีเรียบร้อย และเหมาะสมกับลูกที่สุด สายบัวแม้จะพยายามเข้มแข็ง แต่ก็ไม่อาจซ่อนความเศร้าในดวงตาได้ เธอรู้ว่าเธอมาจากอดีต ไม่มีครอบครัว ไม่มีฐานะใดๆในโลกนี้ ท่านจะแต่งงานกับนางหรือไม่ เธอถามกริดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว ไม่มีวัน ข้ามีเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น กริดจับมือเธอแน่น แต่แม่ของกริดไม่ยอมง่ายๆ เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้กลอยใจเข้ามาใกล้ชิดกับกริดมากขึ้น ทั้งเชิญมาทานอาหารที่บ้าน นัดหมายงานเลี้ยงต่างๆ ในขณะที่สายบัวต้องดิ้นรนเพื่อหาทางใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน เธอไม่มีอะไรเลยนอกจากหัวใจที่รักกริดอย่างแท้จริง วันหนึ่งกริดตัดสินใจเผชิญหน้ากับแม่ของเขา แม่ครับ ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรืออดีต ผมรักเธอและเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน ในที่สุดกาลเวลาก็ทำให้แม่ของกริดยอมรับในความรักของคนทั้งคู่ แม้จะยังไม่เต็มใจมากนัก แต่เมื่อเห็นความพยายามของสายบัวที่อดทนฝ่าฟันอุปสรรคและปรับตัวเข้ากับยุคปัจจุบันอย่างไม่ย่อท้อ แม่ของกริดก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น และในที่สุดกริดกับสายบัวก็ได้แต่งงานกันอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักของคนทั้งสอง และรู้ว่าแม้โชคชะตาจะนำพาให้พวกเขาต้องพลัดพราก แต่หัวใจของพวกเขาก็หากันจนเจอ ข้ารักท่านกริด ข้าก็รักเจ้าสายบัว ข้าจะรักเจ้าตลอดไป ค่ะ ความรักแท้ไม่อาจหยุดกาลเวลาหรือโชคชะตา แยกจากกัน หากหัวใจสองดวงยังคงมุ่งมั่นต่อกันเสมอ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ